สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ThannThann อยู่ใน map Livetopia เช่นเคย ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่ 11 แล้วงั้นเราเข้าไปสำรวจในโรงพยาบาลกัน ว่าทาง TUI เขาจะอัปเดตหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะเขาบอกว่าจะอัปเดตนะวันที่ 11 นะคะ อ่ะหนึ่งนะทันขออนุญาตเอาแว่น Google ก่อนนะคะ ใส่แว่น Google ทุกคนใส่แว่น Google เลย แล้วก็เตรียมพร้อม ไป เข้ามา
Welcome to Topia Unknown Institute,
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ ลงมานะ
where we shelter the unknown and investigate.
คะ นี่ อันนี้ อ่ะ โอ้สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คร่าวๆนะคะก็คือคำอธิบาย TUI 343 มีอยู่บนผนังเท่านั้น เองก็น่าจะเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย อุ๊ย น้องทวินเป็นอะไรอ่ะ โอเค ไปเลย อ่ะ อุ๊ย มีอันนี้ด้วยอ่ะถ้าเราเก็บอันนี้นะคะ เราก็จะเห็น อ่ะ เราจะต้องเดินไป อ่ะ หายไปแล้ว อุ๊ย หายไปอีกแล้ว หายไปอีกแล้ว เอ๊ะ หรือถ้าเราเดินไปรูปภาพจะมา แล้วไฟก็จะขึ้น ต้องใช่แน่ๆเลย อ่ะ ไฟขึ้นนะ อ่ะ งั้นเราก็มาดูตรงนี้นะคะ อ่ะ รูปภาพ ตึ้ง โอเค ปึ๊บฉันต้องเดินมานะคะ ก็มาตรงนี้ อ่ะ ไฟเปิดอีกแล้ว อ่ะ รูปภาพแมวก็มีค่ะ อ่ะ นั่นแสดงว่าฉันจะต้องเอานี้มาวางไว้ อุ้ย ได้เป็นเสียงนี้นะคะ อ่ะ เป็นอู้แมวนะคะ นี่ อ่ะ แล้วก็กล่องของขวัญเก็บเลย โอเค ได้เป็นอันนี้อีกแล้วนะคะ อ่ะ โอเค งั้นเราไปกันเลย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากThannThannด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย